สวัสดีครับวันนี้วันนี้มาอธิบายเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องวัดคุณภาพไฟฟ้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์ Dranetz เอช ดี พี คิว นะครับ หรือว่า Power Quality Meter นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ Outline Presentation นะครับ อันแรกคืออธิบายเกี่ยวกับ Introduction เนาะ การอัปเดตเฟิร์มแวร์ อุปกรณ์ทั่วไป การ Setting Time แล้วก็เวลาของตัวเครื่องวัดนะครับ ต่อไปรูปแบบการต่อนะครับ จะเป็นการต่อลักษณะเป็นแบบ Single Phase Three Phase Delta Y หรือว่าตัว Split หรือว่า Two Method นะครับ ต่อไป Setup Monitoring นะครับ คือการตั้งค่าก่อนทำการตรวจวัดนะครับ สุดท้ายเป็นการเวิร์กช็อปง่ายๆของตัว Solar Roof Top นะครับ ครับ อันแรกเลยเรามารู้จักเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ เอช ดี พี คิว นะครับ เอช ดี พี คิว เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น แบ่งออกเป็นคือ Explorer ตัวหนึ่ง Explorer สี่ร้อย ตัวไกด์แล้วก็ตัว Visa นะครับ VISA นะครับ โดยด้านหน้าอุปกรณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Top view ก็คืออุปกรณ์ด้านบนก็จะมีลักษณะเป็นแบบมีตัวโปเออมีตัว channel ของตัว voltage channel ของตัว current นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือด้านข้าง ต่อไปคือด้านหลังก็ด้านข้างซ้ายด้านซ้ายด้านขวานะครับ ต่อมาครับอุปกรณ์ที่เขาส่งเออที่เขาใส่มาให้หนึ่งมีตัวพอร์ตของตัวอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับพอร์ตแล้วก็ตัว ยู เอส บี port นะครับ แล้วก็มี U เอ่อ ยู เอส บี cable connect to file transfer คือสามารถเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์สามารถ transfer ได้เลย ต่อมาคือ power switch นะครับ จี พี เอส สามารถเชื่อมต่อ จี พี เอส ได้ สุดท้ายจะเป็น เอ ซี power adapter นะครับ คือต้องมีไฟเลี้ยงให้มัน ในกรณีที่เราต้องการชาร์จตัวแบตเตอรี่ภายในตัวของอุปกรณ์ควบคุมคุณภาพไฟฟ้านะครับ ต่อมาครับด้านหน้าจะมีอะไรบ้างหนึ่งตัว main frame protective protective นะครับคือการป้องกันการกระแทกหรือป้องกันตัวอุปกรณ์ภายในนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี display power indicator นะครับ แล้วก็ Team Touch icon นะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังจะมีอุปกรณ์ hang คือการแขวนสามารถแขวนได้ แล้วก็มีเหมือน touch bar ครับคือเราสามารถตั้งมันได้เนาะโอเค ส่วนอุปกรณ์การวัด channel การวัดคือหนึ่งเป็น channel ของตัว voltage มีทั้งหมดสี่ channel ครับ A B C แบ่งออกเป็นขั้วบวกสีดำนะครับขั้วลบสีขาว แล้วก็มี channel ของตัว current นะครับ มีทั้งหมดสี่ channel เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาต่อมาคือ Home เปิดหน้าจอไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างไอคอนนะครับหนึ่งคือปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home ก็เหมือนพวกเอ่อ iOS หรือ Android ทั่วไปเวลากด Home ปุ๊บจะขึ้นหน้าจอที่ค่าเริ่มต้นของมันนะครับ ต่อไปตัว Instrument Control Function นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งตัว Start Stop Monitoring นะครับ เป็นการเริ่มการบันทึกการเก็บค่าของตัว Power Quality นะครับ หรือการหยุดการติดตั้งหรือการเก็บค่าของ Power Quality นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Real Time Real Time Data นะ อันนี้คือเราสามารถดูตรวจวัดตรง Real Time ได้เลย เราเรา clamp เสร็จหรือคล้องเสร็จสามารถกดฟังก์ชันนี้เข้าไปดูได้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ค่ากระแสเท่าไหร่ หรือหน้าตาของ phasor หรือว่าตัวไดแกรมเป็นแบบไหนนะครับ ต่อไปเป็น Record Data Record Data เนี่ยคือเรามาเก็บมาแล้วปุ๊บ เราสามารถพอตในตัว Power Quality Meter เราได้เลยว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยค่าเราอะมีค่าเท่าไหร่เก็บได้เป็นยังไงบ้าง อันต่อไปคือ Setup Instrument ครับ อันนี้คือก่อนทำการ start เราต้องการ Setup ก่อนว่ามีค่าต้องการเก็บค่าอะไรบ้างนะครับ ต่อไป Monitoring Status Function อันนี้เป็น Status ของอุปกรณ์ คือตัวอุปกรณ์ Dranetz เนี่ยเราต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ เพราะนั้นเราก็มีค่ามันจะบอก Status อยู่แล้วว่า ตอนนี้ Status เนี่ยเฟิร์มแวร์อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ตัว Monitoring Summary ว่าเราสามารถเก็บค่าไปได้เท่าไหร่นะครับ อันต่อไปก็คือเป็นตัว housekeeping function ก็คือเป็น housekeeping เป็นฝั่งหลังบ้านละหนึ่งตัวสามารถต่อกับ Wi-Fi ได้เป็น communication option สามารถต่อ Wi-Fi ได้ ต่อไปเป็น mini report status สามารถให้เราดูได้ว่าตอนนี้ค่าเราเก็บอะไรบ้าง status ของอุปกรณ์เป็นไงบ้าง สุดท้ายคือแบตเตอรี่ มันโชว์ให้ดูว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราชาร์จมันหรือยัง อัปเดตเฟิร์มแวร์ อัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยขั้นตอนจะเป็น manual นะครับ ลักษณะคือการเราต้องไปดาวน์โหลดข้อมูลจากตัวเว็บไซต์ของ dranetz dot com นะครับ ผ่าน ยู เอส บี แล้วก็เอาไปเสียบกับเครื่องอุปกรณ์เครื่องวัดอุปกรณ์ เอช ดี พี คิว meter นะครับ แล้วก็อัปเดตมัน ขั้นตอนการดึงข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดราเน็ต ดอท คอม นะครับ แล้วไปที่ Support นะครับ แล้วก็ไปที่ Software Firmware and Update คลิกเข้าไปครับ ไปที่ เอช ดี พี คิว Firmware Update มันจะขึ้นว่าให้เรากรอกข้อมูลก่อนว่า ชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็อีเมล company อะไร แล้วก็ของผมก็กรอกชื่อ พี เอ อ่าแล้วก็นามสกุล พี เอ ซี สาม อีเมล ผมใช้อีเมลของการไฟฟ้าเนาะ แล้วก็สุดท้ายคือ company คือการไฟฟ้า กดดาวน์โหลดปุ๊บจะขึ้น directory ให้เราว่าเราจะเก็บ data เนี่ยหรือว่าตัว firmware ที่ไหน ผมเลือกไว้ที่ desktop นะครับ แล้วก็กด save ไป พอกด save ไปเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปเปิดตัวที่ผมเขาให้มา ผมก็ save เสร็จปุ๊บจะขึ้นว่า firmware dot h p k ผมก็ลากมันหรือว่า extract file อยู่ในหน้าของที่เราต้องการนะครับ ต่อไปขั้นตอนการอัปเดต ผมก็คือเอาตัวไฟล์เนี่ยใส่ใน ยู เอส บี แล้วก็ไปเสียบในอุปกรณ์เครื่องวัดคุณภาพไฟฟ้าของเรา แล้วเราก็ไปกดฟังก์ชัน update เอช ดี พี คิว firmware ครับ แล้วก็กด yes ไป มันจะขึ้นเตือนนะว่า firmware package file to detect you want to update the firmware คุณต้องการอัปเดต firmware ไหมผมกด yes ครับ มันก็ทำการอัปเดต firmware ละตามไอคอนนี้เนาะ สุดท้ายปุ๊บสังเกตว่าถ้าตัวมิเตอร์เราอัปเดตปุ๊บจะขึ้นหนึ่งก็คือขึ้นในหน้า home ละสังเกตการคือการรับข้อมูลจากตัว ยู เอส บี มา สอง คือตัว loading measurement firmware restart มันจะทำการ restart ตัวเองนะครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้คือขั้นตอนการอัปเดต firmware เนาะอันต่อไปคือ time and date setting นะครับ ก่อนทำการวัดทุกครั้งเราต้องมาปรับ time ให้มันตรงกัน แล้วก็ปรับเวลาวันเวลาให้ตรงกัน บางครั้งเนี่ยเราบางครั้งเราใช้อุปกรณ์เครื่องวัดคุณภาพไฟฟ้าไปนานๆเนี่ย แล้วมันทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพ หรือว่าแบตเตอรี่มันหมดไปทำให้ตัว time และ date เนี่ยมาทำมาทำการ reset มันหรือมันไม่จำค่าครับเพราะฉะนั้นเราต้องการตั้งใหม่ทุกครั้งนะครับ โดยมันจะมีตัว set time ทำการ set time ได้ สอง คือ time format ลักษณะ time format ก็คือว่าเราต้องการนาที วินาที ชั่วโมงขึ้นหรืออะไรก็ได้สับไงก็ได้ครับ Set date คือการตั้งเวการตั้งวัน หรือว่า date format คือการตั้งเดือนวันปีหรือวันเดือนปีก็ได้ time sync อันนี้ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ สุดท้ายก็คือการยืนยันเท่านั้นเอง อันนี้คือหน้าตาของการ set time นะครับ คือชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ อันนี้ก็ พี เอ็ม เอ เอ็ม ทั่วไปเนาะกลางวันกลางคืน ต่อไปคืออันนี้คือเป็นเดทเนาะคือวันนะครับ จะเป็นระบุเลยว่าวันที่เท่าไหร่ของเดือนอะไรปีพศอะไรนะครับ ต่อไปครับ Common Circuit Connect นะครับ รูปแบบการเชื่อมต่อนะครับ รูปแบบการเชื่อมต่อของการไฟฟ้าเนี่ย เราสามารถใช้อุปกรณ์เครื่องวัดคุณภาพไฟฟ้าเนี่ยไปตรวจวัด Single Phase ก็ได้ โดยลักษณะการ Single Phase เขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นการเชื่อมต่อแบบนี้ เอา probe เฟส A เนี่ยไปเชื่อมกับลายของวงจรหนึ่งวงจร เอา probe ขั้วลบสังเกตครับต่อที่ neutral แต่เขาใช้ Channel D เนี่ยครับมา clamp ที่ขั้วลบ แล้วก็เอา D ลบไปต่อที่ตัว Channel ลบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ sync เนี่ยเขาต้อง sync ที่ Channel D อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับการ sync นะ อันนี้คือถ้าเป็น default จากโรงงานเนี่ยก็จะให้ sync ที่ Channel D เป็นหลัก เพราะว่าเขาเอา D ต่อที่กาวเป็นศูนย์ไว้ เพราะนั้น phasor diagram เนี่ย วี เอ จะเข้าที่หนึ่งเอ่อมีค่าเท่ากับมุมศูนย์องศา ไอ เอ ก็ที่ศูนย์องศาเช่นด้วยเช่นกันนะครับ โดย channel ของตัว current probe เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการต่อแบบกระแสไหลผ่านตัวมัน ถ้าไหลถูกทิศมันก็จะไหลถูกทางครับ แต่ถ้าเราต่อผิดทิศมันก็จะไหลกลับได้ของมันเอง ต่อไปครับการต่อแบบ split phase คือการแยกเฟสออกจากกันนะครับ สังเกตว่า channel A A บวกต่อขั้วบวก A ลบต่อขั้วลบ channel B ต่อขั้วบวก เอา B ลบต่อขั้วลบทั่วไปนะครับ แต่เขาใช้ channel D เป็นตัว reference อ่า B D เนี่ยมันต่อที่ neutral และต่อที่ต่อที่ศูนย์ด้วยต่อที่ ground ด้วย เหมือนกันครับ ตัวกระแสก็จะผ่านของ A และ B สังเกตว่า phasor diagram วี เอ จะที่อยู่ที่มุมศูนย์องศา แต่ วี บี อ่ะจะอยู่ที่มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็กระแส ไอ เอ ไอ บี ก็จะเหมือนกัน ต่อไปสิ่งที่เราเจอมากๆในงานไฟฟ้าเนาะคือการต่อแบบ three phase four wire คือสามเฟสสี่สายนะครับ วี เอ วี บี วี ซี ขั้วบวกต่อที่ channel บวกทั้งหมดนะครับ วี เอ วี ซี วี เอ ลบ B ลบ C ลบต่อที่ channel ลบ แล้วก็ D ต่อที่ neutral แล้วต่อที่ ground สังเกตว่าอันนี้ sync ที่ channel D current probe ก็จะต่อที่ A B C ดังรูปนะครับและ phasor diagram วี เอ อยู่ที่มุมศูนย์ วี บี lagging อยู่ที่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และ วี ซี อยู่ที่ lag อีกมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ก็เป็น positive sequence นะครับ กระแส ไอ เอ ไอ บี ไอ ซี ก็จะ lag กันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาทั่วไปนะครับ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่สามารถเราสามารถทำแบบนี้ได้ แต่บางครั้งอะครับ การหาที่จุด ground เนี่ยค่อนข้างยาก หรือบางครั้ง ground ที่ตู้มันมันยากมันมีค่าเกิดขึ้นทำให้เกิด voltage เกิดขึ้นทำให้ ตัวค่าค่าที่เราวัดเนี่ยมันไม่สามารถวัดได้จริงๆนะ เราก็แก้ปัญหาโดย เราจะใช้วิธีการ common นะครับ คือ เข้าขั้วบวกที่ วี เอ ขั้วบวก วี บี และขั้วบวก วี ซี วัดที่ลายนะครับ ส่วนตัวลบเนี่ยเรา common common กันให้หมดเลย A B C ไปวัดที่ neutral ขั้นตอนตรงนี้เราจะ sync ที่ channel A สังเกตนะครับ อันนี้ sync check ที่ channel B เอ้ D dog แต่ว่าเนี่ย sync check ที่ channel A เพราะนั้น phasor ที่เราได้คือ วี เอ วี บี วี ซี หรือ ไอ เอ ไอ บี ซี เนี่ยจะเหมือนกับขั้นตอนของทาง default ของทางโรงงานเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีของทางแผนกที่ใช้นิยมในการทำนะครับ ต่อไป Three-phase floating and grounded delta นะครับ คือการวัดของตัว delta นะครับ ก็คือ delta สังเกตว่ามันจะไม่มีกาว เอ่อผู้ผิดไม่มีเขาแหละเหมือนกาวเหมือนตัว winding นะครับ แต่ว่า A ต่อขั้วบวก B ขั้วบวก C ขั้วบวก แล้วก็ reference A B ทั่วไปเนาะ C ทั่วไป กระแส ไอ เอ ไอ บี ไอ ซี ทั่วไปสังเกตว่าจุดต่างคือ neutral หรือว่าตัว D อะครับ Channel D ไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้น วี เอ อยู่ที่มุมศูนย์องศาเป็น V line วี บี อยู่ที่ lagging หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และ วี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเออลบหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา วี บี และ วี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ เป็น positive sequence แต่กระแส ไอ เอ ไอ บี ไอ ซี เนี่ยเป็น I line มันจะ lag I phase อยู่ที่มุม สามสิบ องศา ไอ เอ ก็จะกลายเป็น สามร้อยสามสิบ ไอ บี อยู่ที่ สองร้อยสิบ แล้วก็ ไอ ซี อยู่ที่ เก้าสิบ องศาครับ อีกอันนึงที่เราเจอบ่อยนะครับ เป็นการตรวจวัดเทียบ อันนี้ก็เป็นเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเช็คว่า มิเตอร์ที่เราต่อเทียบเอ้ยเราที่เราต่ออยู่ที่ผู้ใช้ไฟครับ มันถูกต้องไหม หรือว่าการเปรียบเทียบโดยใช้ตัวอุปกรณ์เครื่องวัดคุณภาพไฟฟ้านะครับ โดยใช้วิธีการ two watt method two watt method นะครับ ก็คือใช้ ไอ เอ คีบที่เฟส A B คีบที่เฟส B ไอ เอ ไอ บี clamp คล้อง แล้วก็สุดท้าย common A B C อยู่ที่ ตัวกระแสเฟส C ทั้งหมด เพราะฉะนั้น two watt method ก็คือ วี เอ มุมศูนย์ วี บี จะ lead อยู่ที่มุม หกสิบ องศา ไอ เอ จะ lag I phase เอ่อ lag I phase ที่ สามสิบ องศา และ ไอ บี ก็จะ lag มุมเอ่อเฟส B อยู่ที่ สามสิบ องศาด้วยเช่นกันครับ อันนี้ก็สามารถใช้วิธีของ two watt method ในการคำนวณได้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ก่อนทำการวัดทุกครั้งเราต่อเราต่อตัว probe voltage probe current เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือเราต้องเซตเครื่องก่อนที่จะทำการวัดจริงนะครับ เราไปที่ start monitoring ครับ ตรงนี้เลย ต่อไปไปที่ setup เอ่อ wizard setup ต่อไปครับจะขึ้นหน้า display นี้โชว์ว่า หนึ่ง แรงดันที่เราต่ออยู่เราค้างอยู่เนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ กระแสอยู่เท่าไหร่ตามรูปเลยครับ เราไปที่ Probe and Scaling Probe and Scaling คืออะไร ก็คือว่าอุปกรณ์การวัดเนี่ย คือเราใช้ตัว probe มันจะบอกว่าโมเดลของตัวกระแสแล้วเนี่ยครับ ที่เราใช้เนี่ย มันจะเป็นตัวไหน ซึ่งมันจะมี range ของมันอยู่ ก็คือ เราสามารถดูจากอะไร สามารถดูจากตัว clamp เราเลยว่า clamp มันมีมันมีค่ารหัสอะไรครับ เดี๋ยวซึ่งมันจะอธิบายดูในท้ายคลิปเนาะ อ่า ไอ เอ ก็นี้คือตามตาม default ของโรงงานก็จะหลากหลายให้เราดูเนาะ ต่อไปครับตัว voltage ratio voltage ratio เนี่ยหนูว่าเราวัดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี เนี่ย แน่นอนเราไม่สามารถไป clamp ที่ตัว หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ได้ เราต้องไป clamp ที่ฝั่ง low volt หรือตัว secondary ของตัว หนึ่งร้อยสิบห้า เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ ratio ให้มันตรงกัน ตัวอย่างเช่น ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี คือ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี output คือ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ key นี่คือ ร้อย หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้ เอ่อ เราก็คีย์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็คือตาม พี ที ratio เลย ส่วน ซี ที ratio เราก็ตามตามตัว single line diagram เลยครับ ขั้นตอนต่อมาคือเรา setting ตัว ซี ที พี ที ตัว current probe เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูภาพตัว winding configuration การต่อเนี่ยครับกับตัวเครื่องกับตัวการต่อจริงอ่ะมันต้อง match กัน ตัวอย่างเช่น เราไปต่อตัว three phase winding แต่ว่าตัวเครื่องไม่เห็นเป็น single phase เพราะนั้นการวัดเนี่ยมันจะแหลกมันจะผิดเพี้ยนกัน มันจะ mismatch กัน เพราะฉะนั้นค่าที่ได้เนี่ยมันจะผิดครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ cross check หรือการยืนยันอีกทีนึงว่า การที่เราต่อแล้วก็เครื่องที่เห็นเนี่ยมันตรงกันไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราต่อเป็น single phase พอต่อ single phase และเครื่องมันเห็น single phase ด้วย มันยืนยันตรงกันก็ accept ไป แต่ถ้ามันเห็นไม่ตรงกัน เราต้องคลิกเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเหมือนกัน single phase ซะซึ่งค่าเนี่ยค่าตัวเราจริงคือรูปรูปนี้ ค่าที่ค่าที่เป็นตัวเริ่มตัวแบบ default ของโรงงานครับอีกค่าหนึ่ง ถ้ามันตรงกันก็คลิก next ไปได้เลย ขั้นตอนต่อมาครับ Novelty and Frequency อันนี้เป็นเหมือนค่าเริ่มค่าเหมือน reference ของเครื่อง ว่าเครื่องจะให้ทำงานลักษณะแบบไหน คือหนึ่งความถี่ที่เราต้องความถี่ที่เราสนใจคือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์แต่ว่า default ของทางเครื่องอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ของเรา default อยู่ที่ ห้าสิบ เนาะต่อไปเอ่อต่อไปแรงดันครับแรงดันไฟฟ้าของภูมิภาคเราเนี่ยอยู่ที่เราทำการวัด ถ้าเราวัดที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี หาร root สามเป็น V phase ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าเราวัด ยี่สิบสอง เค วี อยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์สอง โวลต์นะครับ สุดท้ายถ้าเราวัดที่ตัวตู้ เอ็ม ดี บี หรือตู้ Distribution ทั่วไปก็คือ ศูนย์จุดสี่ เค วี หาร root สามคือ สองร้อยสามสิบ นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปทำการตรวจวัดที่อุปกรณ์ตัวไหน ต่อไปครับ Advanced Frequency Tracking ครับ Advanced Frequency Tracking เนี่ยมันเป็นความถี่ในการ ศูนย์จุดหนึ่ง เฮิร์ตซ์ในการเปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดหนึ่ง เฮิร์ตซ์ทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็น Unity Power Line หมายความว่าในระบบของของตัว Power เอ่อ Unity Power Line ทั่วไปคือระบบส่งจ่ายทั่วไปเนี่ยครับ เราใช้ติ๊ก Standard ถ้า Fast Local Generator ใช้สำหรับการวัดของตัว Generator มันจะเร็วกว่าลักษณะเป็นของตัว Power Line สุดท้ายเป็น Internal Internal เนี่ยมันจะวัด ดี ซี เป็นหลัก โอเคครับ ต่อไป Sync Channel Sync Channel เนี่ยมันจะเหมือนที่ผมอธิบายไปว่า Sync Channel อยู่หน้านี้ อ่ะโอเค Common เนี่ย Sync Channel ที่ A A เป็น Sync Channel แต่ถ้าหากการต่อแบบสามเฟส two wire แบบ default จากโรงงาน Sync Channel อยู่ที่ Channel D เพราะว่า D มันต่อที่มุมศูนย์องศาถูกไหมครับ เพราะนั้นการต่อจะมีผลต่อการเช็คของตัว Sync Channel เรา ถ้าการต่อแบบที่ผมทำอยู่ก็คือการต่อแบบ four wire แบบ common neutral ก็คือว่า neutral เจอหมดอยู่ที่ channel A เพราะนั้น sync channel ผมอยู่ที่ channel A ครับ อ่าเห็นไหมผมติ๊กที่ channel A แล้วก็ tracking range tracking range เนี่ยจะตามความถี่นะซึ่งเนี่ยเราไม่ต้องสนใจครับมันเป็น default ของโรงงานอยู่แล้ว ห้าสิบจุดเก้า ก็คือกับความถี่เรา ห้าสิบ ไม่เกินหนึ่งเฮิรตซ์เนาะอันนี้ก็ หกสิบเก้าจุดห้า max min ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ต่อไปครับตัว monitoring mode นะครับ monitoring mode เนี่ยเราอยู่ที่ reference ที่ standard เราต้องการให้เครื่องเราวัดหรือเก็บค่าหรือโชว์ค่าใน standard ของอะไร ใน standard ของ ไอ ทริปเปิล อี ไอ อี ซี current tracking voltage tracking หรือว่าตัว อี เอ็น ห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราอ้างอิงของ ไอ ทริปเปิล อี เป็นหลักเนาะก็คือเป็นอ้างอิงของตรงนี้ไป แล้วก็ใช้ Statistics mode คือ full เลย full save all data เลย เก็บค่าทุกอย่างเลยครับ ต่อไปการเซตค่านะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณ แปดถึงเก้า การเซตค่านะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น set อาร์ เอ็ม เอส limit set peak transient waveform capture set wave shape transient time interval set อาร์ เอ็ม เอส dip transient journal limit แล้วก็ high set frequency transient นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลย อันแรกเลยก็คือจะเป็นตัว set อาร์ เอ็ม เอส limit set อาร์ เอ็ม เอส limit เนี่ยมันจะอยู่หน้าตัวตัวแรกของเราคือตรงนี้ เรา limit มาที่เท่าไหร่ เราหมายว่าเรา limit มาที่เอ่อสองร้อยสามสิบโวลต์ มันก็จะโชว์หน้านี้ที่ สองร้อยสามสิบโวลต์ แต่เมื่อกี้นี้ ถ้า default ของโรงงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วี อาร์ เอ็ม เอส เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะ เอ่อมันจะ detect ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมันก็จะบวกขึ้นไป แล้วก็ลบลงไปนะครับ ตามตรงนี้ อันนี้อยู่ที่เราต้องการละ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่สภาวะ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดที่สภาวะฉุกเฉิน worst case ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะเซตที่ set as percent อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบ กับ เก้าสิบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวสาธิตดูในเวิร์กช็อปเนาะ แล้วก็มี set pre post circle Set Pre Post Cycle เนี่ยมันต่างกันเนาะในแต่ละที่ แต่แต่ทางผมเนี่ยทางแผนกเนี่ยจะ set Pre Pre Post อยู่ที่ Pre Trigger ก่อนเกิดเหตุการณ์อยู่ที่ สิบ cycle แล้วก็ in out คือระหว่าง สิบ หกสิบ cycle แล้วก็ตัว out in ก็คือว่าอยู่หลังอีก หกสิบ cycle นะครับ waveform capture เหมือนกันเราจะเก็บค่า waveform ด้วยอยู่ที่ สิบ cycle แล้วก็ตัว P trigger เอ่อตัว P สิบ trigger แล้วก็ post อยู่ที่ หกสิบ trigger นะครับ โอเค set peak transient เนี่ยเอ่อเป็น instantaneous peak ก็คือว่าเหมือนค่าเป็นค่าสูงนะครับ ในช่วงขนาดขนาดหนึ่ง ซึ่งการวัดทั่วไปของเราเนี่ยที่ทางแผนกเนี่ยเราไม่ได้วัดเหมือน transient ของฟ้าผ่าหรือว่า switching อุปกรณ์โดยเร็วอะครับ เพราะว่าค่ามันจะเยอะมาก ทางแผนกเราจะ disable มันไว้ โอเคเนาะ disable มันไว้ พวกนี้คือ spike หรือว่าการ switching การสับเบรกเกอร์ การสับ discon เกิดขึ้นในระบบภูมิภาคครับ มันจะเห็นเป็น spike เกิดขึ้นปุ๊บ เราก็จะทำการเก็บค่าอย่างเงี้ย ทางแผนกเรามองว่ามันไม่จำเป็นเพราะนั้นเราคือ disable มันไว้ ต่อไปครับ set set waveform transient ก็ลักษณะคล้ายกันคือ มันเป็นตัวเอ่อคลื่นเนี่ยครับ มันมันเป็น sine wave เนาะ แต่มันสามารถมีช่วงที่ผิดเพี้ยนได้ จะมี threshold แล้วก็มีตัว duration การเก็บค่าก็สามารถเก็บค่าได้เหมือนกัน แต่เราไม่สนใจว่ามันจะผิดเพี้ยนยังไงก็แล้วแต่เพราะเราไม่สนใจค่า อาร์ เอม เอส ของมันเพราะนั้นผม disable มันไป ซึ่งมันสอดคล้องกับค่า อาร์ เอม เอส เราไม่สนใจก็ disable High frequency เราไม่สนใจ disable ไป ส่วน waveform capture waveform capture สนใจครับ เราต้องเก็บค่าทุกค่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ติ๊กมันจะไม่เก็บค่าให้เรา แล้วก็ใส่ค่า all channel ไป อันนี้สำคัญครับ ตัว time interval time interval เนี่ยเราอ้างอิงของตัว ไอ ทริปเปิล อี เนาะ เพราะฉะนั้นการเซตค่าของ time interval มันจะเก็บค่าเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง วี ไอ ดับเบิลยู and other standard parameter เนี่ยเราสามารถติ๊กเลือกได้เป็นสามารถ สิบ minute ก็ได้ หรือมันจะเป็นค่าของตัว interval ความกว้างของการ sampling ค่า เพราะนั้นมันเลือกได้ หนึ่ง sec ก็ได้ สิบ sec ก็ได้ หนึ่ง สิบ นาทีก็ได้ หรืออะไรก็ได้ Demand นี่สามารถเลือกได้หมด off on on in แต่ผมชอบใช้วิธีการ set to default เพราะว่าเราอ้างอิงกับตัวของเอ่อ ไอ ทริปเปิล อี ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะคืออิงของ ไอ ทริปเปิล อี มาใส่เลย standard มาวางไว้ แล้วก็ waveform snapshot คือเกิดอะไรขึ้นเราเก็บ snapshot เก็บรูปเก็บรูปเก็บรูปไว้ ต่อไปครับ general limit general limit คือการการ limit ค่าต่างๆเนี้ยผมไม่สนใจ ผมก็ใช้วิธีการ disable all ไป คือผมต้องการค่าทุกค่าผม disable เลย ต่อไปครับ สุดท้ายเราเซตค่าทุกค่าเสร็จร้อยเรียบร้อยละ ต่อไปเรามาทำการกรอกค่า เออเราต้องการกรอกหนึ่งหน้าต่างชื่อไฟล์ครับ เก็บชื่อไฟล์เนี้ยหนึ่งไปที่ option information ตั้งชื่อครับ เราสนใจงานอะไร เช่นงานโซล่าเราก็พิมพ์งานโซล่าบริษัท A location อยู่ที่ไหน การไฟฟ้าเดิมบางเราวัดระบบ ยี่สิบสอง เค วี ร้อยสิบห้า เค วี ก็ว่าไปครับ โน้ตเราอาจจะใส่ว่าเราวัดอุปกรณ์วัดเครื่องวัดอะไรจานิซ่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับ Memory Space มันจะบ่งบอกว่า space คุณตอนนี้เหลือเท่าไหร่ แล้วก็สามารถใช้ได้อีกเท่าไหร่ Configuration Configuration เราสามารถ view ได้ view summary ได้ว่าเฮ้ยคุณ config ไปอะไรบ้าง หรือคุณจะ save เป็น template ก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่นิยมให้ทำนะครับ เพราะว่าในแต่ละที่ค่าตัว ซี ที ratio มันไม่เท่ากัน เพราะนั้นเราไม่สามารถทำเป็น template ได้ เพราะว่าเราต้อง config ใหม่เกือบทุกครั้งนะครับ ต่อไปการตั้งค่าเครื่องเนี่ยมันสามารถ start stop ได้ว่าเราจะตั้งค่าแบบ in in เอ่อ immediate คือทันทีทันใดเลย กดปุ๊บไปปั๊บ หรือการ delay time ตั้ง delay time ได้ว่าจะ start เมื่อไหร่ หรือว่าการตั้ง date ได้นะของเราไม่สนใจเนาะเรา start แล้ว stop ได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ never เหมือนกัน stop never คือกรณีที่มันหลุดมันก็ never คือไม่สนใจมันก็ stop ไปอะไรเงี้ยครับ กด next ทั่วไปเนาะอ่ะขั้นตอนต่อไปครับการ workshop การ workshop เนี่ยผมจะเป็น Solar Rooftop ขั้นตอนแรกเลยเราต้องมีตัว single line diagram ของตัว Solar ก่อน เราต้องมาวิเคราะห์กันครับ อันนี้คือระบบ ยี่สิบสอง เค วี ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ผ่านมาปุ๊บเราก็มี metering หรือว่าตัว ซี ที พี ที ด้านหน้าเนาะ อันนี้คือมิเตอร์ละจุดแบ่งเขตเราข้างบนเป็นของภูมิภาค ด้านล่างของผู้ใช้ไฟ ของผู้ใช้ไฟก็จะมีตัวหม้อแปลงหนึ่งลูก อันนี้เขามี generator หนึ่งเครื่องนะครับ เข้ามาปุ๊บสังเกตว่าตัวหม้อแปลงวิ่งเข้ามาที่ busbar bus ตัวนี้จ่าย เอ็ม ดี บี หนึ่ง แล้วก็จะมีตัว tie line จ่าย เอ็ม ดี บี สอง ซึ่ง เอ็ม ดี บี สอง เนี่ยจ่ายกับตัวใครบ้าง จ่ายกับตัว generator ด้วย มีตัว ยู พี เอส ด้วย แล้วทางบริษัทเนี่ยเขาต้องมาติดตัวโซล่าอยู่ที่ เอ็ม ดี บี หนึ่ง เอ็ม ดี บี หนึ่ง ก็จ่ายเข้าที่ bus นะครับ เพราะฉะนั้นเขา installation ที่ไหน installation ที่ low volt protection อยู่ที่ไหน สังเกตว่า protection คือส่วนนี้นะครับ วิ่งมาทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้หมดเลย อยู่ที่ low volt หลังหม้อแปลงลูกนี้ เพราะฉะนั้น protection เขาจะไปอยู่ที่ตู้ เอ็ม ดี บี ภายในบริษัทเขา เราสนใจอะไรครับ เราสนใจ ซี ที ครับ ซี ที เราเนี่ยเราเราทำการวัดเนี่ยเราต้องวัดที่ไหนจุด พี ซี ซี ใช่ไหมครับ จุด พี ซี คือจุดที่การต่อร่วมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องไม่มีกระแสไหลออกจากตัวจุด พี ซี ซี ขึ้นบัตรของการไฟฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อที่จุดจุดนี้ เพราะฉะนั้นเราสนใจอะไรบ้างหนึ่ง ซี ที ซี ที เท่าไหร่ครับ สี่พันทับห้า เนี่ยค่าที่เราต้องการเซตต่อไปครับขั้นตอนต่อไปคือการจัดเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยเราจะเซตมาแล้วว่าหนึ่งเอ่อตัวเวลาตัววันเราเซตเรียบร้อยแล้วอัปเดตอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วปุ๊บต่อมาเราทำการเช็คครับว่า ตัวโป๊บต่างๆ current ต่างๆเนี่ยอยู่สภาพใช้งานไหม โดยใช้มัลติมิเตอร์ในการเช็คครับ แล้วก็ทำการเช็คให้เรียบร้อยเนาะดูอุปกรณ์ว่าครบหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับการตรวจสอบจุดเสี่ยงของการติดตั้งนะครับ สังเกตว่าเอ่อการเข้าหน้าตู้จริงครับ เป็นระบบแรงต่ำก็จริง แต่มันมีไฟสีระวนตลอดเวลานะครับ ที่เราเห็นเนี่ยสังเกตว่าจะมี cover เป็นกระจกใสอยู่ กระจกใสเนี่ยครับ ถ้าเรามือพลาดหรือว่าเรา clamp พลาด เพราะเราต้องใช้ตัว ซี ที พี ที คอเข้าไป ของไปเกี่ยวไปเนี่ยครับอาจจะโดนตัว busbar bus bus แรงดัน สี่ร้อย โวลต์ได้ ซึ่งเป็นอันตรายได้ครับ เพราะฉะนั้นเราทำการชี้จุดเสี่ยงของการเกิดการเกิดของการเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็สุดท้ายคือการวางตำแหน่งว่าเราจะเอาอุปกรณ์เนี่ยวางที่ตำแหน่งไหนของการตรวจวัดนะครับ ซึ่งจะไม่ กีดขวางการเข้าออกหรือการการเคลื่อนที่ movement ของคนเข้าปฏิบัติงานนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ การตรวจวัดนะครับ การตรวจวัดเนี่ยเราจะนิยมตรวจวัดที่ตัว power meter เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ยู เอ็ม จี ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ Janitza ยู เอ็ม จี ห้าหนึ่งหนึ่ง เนาะ เราก็จะทำการตรวจวัดคือ คีบตัว probe current ก่อน แล้วก็เออเออขอโทษครับเอ่อ voltage current voltage probe อันนี้ก็เป็น current probe นะครับ คีบเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มา setting ตามที่ตัวอย่างนะครับ setting ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาสุดท้ายแล้วตรวจสอบความถูกต้องละว่าเรา setting กับค่าจริงๆ ของตัวที่เราตรวจวัดจริงมันตรงกันไหม ถ้ามันตรงกัน confirm ก็โอเค ถ้าไม่ตรงปุ๊บเราต้องมาหาสาเหตุละหนึ่งเราตรวจวัดผิดตำแหน่งหรือเปล่าสองเรา setting ค่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ปิดอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ กลับกลับไปเก็บค่าในวันถัดไปได้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือขั้นตอนการ ทฤษฎีทั้งหมด ต่อไปดูขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ